ยหมักเดือห้าพันเอาอย่างยังเบิ่งก่อน กินน้ำเอื้อยเพิ่นมานี่เข้าสิบปีละสิบปลายปีแล้วเนาะ
สามปี
เขตบ้านโพนสะอาดเนาะหรือว่าเขตป่าซักพี่น้องเอ้ยทางเบื้องขวามือแมนสถานีขนส่งโดยสาร ประจำแขวงคำม่วน
เอาหน่อยหนึ่งเหรอ
ตอนเจ้าก็ตากแดดเนาะตากแดดขายเนาะซื้อส้มแน่
ก็มาแล้วค่ะ
หมักเดือ
โดย
ห้าพัน
เจ้ามาเดินมาซื้อส้มห้างนี้ทั้งแซ่บทั้งถือ
แซ่บติดใจโอ้มาอย่างก็มักมักผางบ่
โดยบ่ฝาง
มักผางก็มีโอ้กระทันก็มีขามอ่อนก็มีโอ้คักคักมักเดือมักเดือเฮาเอามักเดือ
เอาแต่บักเดือบ่
มักเดือห้าพันเด้อของเฮานี่ส้มแห้งบ่มักมักมักพางบ่มักหยังก็มักปาง
โดยโดยโดย
ส้มแห้งบ่เอามักเดือก่อนโอ้ยมักเดือห้าพันเอาอย่างยังเบิ่งก่อนมักเดือมักเดือกับมักกอกซะมักกอกโอ้มีหลายส้มนะนี่มักขามมักเดือมักกะทัน
ก็เก้าห้าบะ
มักมักผางสุดยอดล่อขายส้มเจ้าเก่าเจ้าเดิมกินน้ำเอื้อยเพิ่นมานี่เข้าสิบปีละสิบปลายปีแล้วเนาะ
สามปี
เอาฮอดอีหลีเลยสิบปลายปีแต่สมัยเพิ่นยังเป็นสาวอยู่
บ่เด็กเอาบ่
แจ่วปลาแดกเอาแจ่วเพิ่นนี่แซ่บยอมรับเลยเนี่ยมีแจ่วปลาแดกแจ่วหยังเกลือแจ่วหยังก็มีเนาะมีแจ่วแจ่วปลาแดกแซ่บอีหลีละมัน
โอน
ถ่ายคลิปลงให้ตำรวจ
ไหนเห็นไหม เอามะม่วง
เด็กๆก็มาซื้อคือกัน แล้วก็เด้อ ขายดีแล้ว สบายดีพี่น้องเฮา หมดสู้คู่สุพนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่ เทศบาลเมืองท่าแขก มาได้ทานเมืองเก่าสิพาพี่น้องเฮาขี่รถเลาะขี่ลมชมวิวเนาะเบิ่ง บรรยากาศตัวเมืองท่าแขก มาแวะซื้อส้มหน่อยนึงพี่น้องเลย เส้นทางเลขที่สิบเอ็ดเส้นทางไปทางหนองบกสวรรณเขตนะ เป็นถนนต้นไม้เก่าแก่ บอนที่เพิ่นจัดงานปีท่องเที่ยวลาววางหนึ่งนี่เนาะนี่ สวยสดงดงาม ถนนบริเวณห้องหมอแขวง ตอนหน้าหมอปลายท่าแขก บริเวณนี้แหละพี่น้องเพิ่นจัดงานปีท่องเที่ยวลาว งามพี่ลีเลย หลังจากแล้วงานปีท่องเที่ยวลาวก็ยังบุญนมัสการพระธาตุศรีโคตรบอง วันที่ยี่สิบสองหายี่สิบสี่กุมภาพันธ์ เปิดงานอย่างเป็นทางการ ปีนี้จัดยิ่งใหญ่อลังการ มีหลากหลายกิจกรรมมีการวางแสดงสินค้ามีการแข่งขันกีฬามีการฟ้อนศิลปะ คลิปนี้บ่าวสอนจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งอัปเดตไปอัปเดตเนาะถนนหนทางเลขที่ 13 ใต้ ว่าเพิ่นสร้างมาฮอดไสแล้วตอนนี้ บรรยากาศตัวเมืองท่าแขกยามบ่ายพี่น้อง เพิ่นกำลังปรับปรุง ฟุตบาทหรือว่าทางคนย่างเนาะเพิ่นจะปูตัวนอนไหม แต่พอและวงเวียนหลักสองหา สี่แยกไฟแดงแผนกศึกษาธิการและกีฬาแขวงคำม่วน กำลังสิปูตัวนอนฟุตบาท มีการปรับปรุง แล้วก็มีอ่า มีการม้างเทิบม้างอย่างออกเนาะ ถ้าว่าเพื่อนของท่านใดที่ว่า ต่อเทิบออกมาหลายเพิ่นก็ ให้ม้างออกเนาะเพื่อเป็นเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของตัวเมืองเนาะเพื่อความจบงามเนาะพี่น้องเอ้ย ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นหลักอยู่ในใจกลางเทศบาลเมืองท่าแขกเนาะ ไปหาวงเวียนหลักสองพู้นแหละออกไปทางสี่แยกไฟแดงหลักสี่โซนนี้เป็นโซนย่านการค้าเนาะที่มีห้างร้านเอ่อลายลายอันห้างโดยเฉพาะเป็นร้านขายโทรศัพท์มือถือเนาะร้านขายวัสดุก่อสร้างต่างๆทางเบื้องซ้ายมือก็มีตลาดหลักสองเป็นตลาดใหญ่ตลาดแรงประจำเมืองท่าแขกทางหน้าแม่นวงเวียนหลักสองมีน้ำพุพร้อมน้ำพุเพิ่นจะเปิดเป็นบางเวลาบางเทศกาลถนนเส้นนี้ก็งามนะพี่น้องเพิ่นประดับประดามีภูอยู่เครื่องกลางแล้วก็มีดอกไฟเยื้องทางประดับประดาไปด้วยธงชาติธงพรรคสิพาพี่น้องเขามาทางพี่แหละทางเขตป่าสักมาเบิ่งเพิ่นอัปเดตถนนหนทางเนาะเลขที่ 13 ใต้ว่าเพิ่นฮอดใส่แล้วตอนนี้ตอนนี้บ่าวสอนอยู่แคมทางเลขที่ สิบสาม ใต้เขตบ้านโพนสะอาดเนาะหรือว่าเขตป่าสักพี่น้องเอ้ยเพิ่นปูยางเฮียบห้อยแล้วบริเวณนี้ปูยางอัสพานอย่างดีแต่ว่ายังบ่ทันได้แต้มเส้นเทื่อเนาะเฮ็ดคลองระบายน้ำพร้อมแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ปิดฝาปิดฝาคลองระบายน้ำเทื่อ ทางเบื้องขวามือแม่นหอประชุมใหญ่ของแขวงคำม่วนแล้วก็สิมีอนุสรณ์สถานของท่านประธานสุภานุวงศ์หรือว่าอนุสาวรีย์ของเพิ่นนั่นแหละอยู่ทางเบื้องขวามือโอ้เพิ่นขยายทางเติมแล้วก็ปูยางสำเร็จพี่น้องถือว่างามหลายบริเวณบ้านโพนสะอาดเนาะขึ้นไปพระสามแยกป่าสักอยู่ทางเบื้องขวามือทางหน้านี่ก็สิมีร้านขายของฝากของที่ระลึกมีมั่มมีอันข้าวนมปานข้าวโคบพี่น้องเอ้ยเป็นเครื่องฝากจากท่าแขกแขวงคำม่วนเนาะเป็นอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของแขวงคำม่วนก็คือข้าวนมปานแล้วก็มั่มสามแยกไปทางเมืองมหาไซเนาะบอนนี้นะเพื่อนน่าจะเฮ็ดน่าจะมีคู่ขั้นกลางเนาะตามสังเกตเบิ่งปูยางเฮียพ้อยพี่น้องเขตบ้านศรีวิไลโค้งกราฟพี่น้องขี่รถเลาะไปเรื่อยๆไปทางพุ่นแหละสี่แยกไฟแดงมหาไซลงไปทางคิวรถเมล์หลักสี่บริเวณทางสามแยกไปมหาไซยมราชนากายเป็นเส้นทางรถบรรทุกเขาเจ้าลัดไปทางนี้เนาะรถบรรทุกเขาเจ้าจะบ่ไปทางสี่แยกไฟแดงร้านขายเครื่องฝากเครื่องที่ระลึกพี่น้องเนี่ยเรียนซับลาบอยู่ยาวเหยียดสุดเส้นทางอยากได้ข้าวนมข้าวโคบข้าวนมป้านมั่มมาแวะซื้ออยู่นี่ได้เนาะรถโดยสารเขาเจ้าเดินทางไปมาเขาเจ้าก็แวะซื้อคือกัน ยังเหลือแต่แต้มเส้น อัดฝาคลองระบายน้ำแล้วก็ใส่ป้ายจราจรต่างๆก็ถือว่าสำเร็จเนาะอนุสาวรีย์ของท่านประธานสุภานุวงศ์เนาะซึ่งเป็นอดีตผู้นำที่แสนเคารพรักของประชาชนลาวอันนี้เป็นหอประชุมใหญ่ของแขวงคำม่วนกลับมาทางเขตบ้านโพนสะอาดอีกเทื่อนึงพี่น้องบริเวณนี้ก็สิมีร้านค้าต่างๆโดยเฉพาะร้านขายรถใหญ่รถมือสองรถมือหนึ่งรถไถนาก็มีรถจักรก็มีเนาะหอนี้จะมีทางสามแยกแยกเมืองขวามือแม่นเข้าไปเทศบาลเมืองท่าแขกเนาะแยกเมืองซ้ายมือแม่นไปบ่ละลงสวรรค์ปากเซอ๋อมีจอเล็ดพร้อมอยู่ทางด้านเทิงของสวนเอ่อของอนุสาวรีย์ของท่านไกรสอนพรหมวิหารทางหน้ามีทางสี่แยกสี่แยกไฟแดงเขาหลายคนเอิ้นว่าสี่แยกไฟแดงมหาไซเป็นเส้นทางไปทางเมืองมหาไซยมราชนากายไซบัวทองบัวลพาแล้วออกสู่ชายแดนลาวเวียดนามเนาะไฟแดงน่าจะจะเพเนาะเพิ่นบ่ทันได้ปะซ่อมแปลงเทื่อสี่แยกปูยางเฮียบห้อยแล้วแถวบ้านโพนสะอาดเนาะอ๋อปูบ่ทันได้สำเร็จเทื่อพี่น้องเอ้ยหาก็ปูหินแห่ เพิ่นหากระปูหินแห่เนาะ อีกบ่โดนละคือสิปูยาง เพิ่นปรับหน้าดินเรียบร้อยพี่น้อง รอท่าได้ลงยาง ทางเบื้องขวามือแม่นสถานีขนส่งโดยสาร ประจำแขวงคำม่วน หรือว่าคิวรถเมล์ท่าแขกนั่นแหละ เป็นคิวรถเมล์ อ่าที่ใหญ่ ใครที่เดินทางขึ้นเวียงจันทน์ลงสวรรค์ปากเซก็มาขึ้นรถอยู่นี่ บริเวณนี้เนาะเพิ่นหากระถมดิน กำลังถมดินแล้วก็รดน้ำปรับหน้าดินเลย เออลักซี่แถวนี้พี่น้องเอ้ย ลักซี่หรือว่าบ้านโพนสะอาด รถบรรทุกก็หลายขนาดเนาะพี่น้อง ทั้งรถลาวรถไทยรถเวียด รถโลรถ เขตกำลัง คุ้นเชี่ยวนี่กำลัง ปรับหน้าทาง บริเวณนี้ เพิ่นขยายทางออกกว้างขนาดพี่น้องเลย น่าจะหกสี่สิบห้าสิบเมตรของความกว้าง กำลังปรับหน้าทาง เอามาโซนนี้เพิ่นปูยางแล้วเนาะเพิ่นเฮ็ดเป็นโซนเป็นโซนพี่น้องเอ้ย ว่าสอนก็บ่มีข้อมูลบางที่อาจจะเป็นบริษัทอื่นมันมีหลายบริษัทเฮ็ดนะ เขาเจ้าเฮ็ดเป็นโซนของไผของลาวนะ มาโซนนี้ปูยางเรียบร้อย โอ้เพิ่นปูยางเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเขตนี้ หากระปูแล้วสดๆใหม่ๆเลยนี่ ยังคิวยางมักต่อยอยู่ เพิ่นปูยางหนาพอสมควรนะพี่น้องเอ้ย ประมาณสามเซนโห เป็นทางที่ได้มาตรฐานอีหลี ทางที่ได้มาตรฐานสากล อยู่ทางหน้าจะมีทางสามแยกอีกเนาะ สามแยกเนาะแยกทางเบื้องซ้ายมือ เป็นน่าจะเป็นเส้นทางรถบรรทุกเนาะให้รถบรรทุกมาเที่ยวทางเส้นนี้เพื่อเว้น อ่า ในการเข้าตัวเมืองนะเพราะว่า ถ้าใช้เส้นทางเดียวกันแล้วมัน แออัด ทางสามแยก โซนนี้เพิ่นก็ยังกำลังขยายทางแล้วก็ ปรับหน้าทางอยู่เนาะ เพิ่นกำลังขยายหน้าทางเนาะโซนนี้พี่น้องเอ้ย มาฮอดบ่อนนี้จะมีทางสามแยกได้พี่น้อง สามแยกคำบอน บ้านคำบอนติดระหว่างคำบอนกับพนพิมพ์เนาะ แยกเมืองขวามือแม่นเข้าไปเทศบาลเมืองท่าแขกเนาะ แยกซ้ายมือแม่นไป และลงสวรรค์ปากเซ่ผม ระหว่างบ้านคำบอนต่อใส่บ้านพนพิมพ์เนาะโซนนี้ก็เจ้ากำลังเฮ็ดคลองระบายน้ำ เอ่อเขาเจ้าก็ขยายทางแล้วพี่น้องนี่ ขยายออกกว้างพอสมควร ตอนนี้บ่าวสอนฮอดบ้านโพนพิมพ์ ตอนนี้ทางจะแคบหน่อยนึงเพราะว่ามีขัว เขาเจ้าก็กำลังเฮ็ดคลองระบายน้ำอยู่ โซนนี้หากขยายหน้าทางออกเนาะ บริเวณปั๊มน้ำมันปตท.ทางเว้นรถบรรทุกที่บ่าวสอนเว้าก็จะมาออกออกมาซอดอยู่นี่พี่น้องเอ้ย บริเวณปั๊มน้ำมันปตท.ปั๊มน้ำมันปตท.อยู่ในเมืองท่าแขกจะมีอยู่สองปั๊ม ตอนนี้บ่าวสอนฮอดบริเวณบ้านดอนม่วง ต่อใส่บ้านนาบวบ โซนนี้เพิ่นก็ขยายหน้าทางเทียมห้อย กว้างเก่าๆ ขยายออกอีกประมาณ สองสาม เมตรนี่บ่ ตะกี้มันจะแคบกว่านี้เนาะ คันรถใหญ่มาแล้วไงง่องพี่น้องเอ้ย <laughs> ข้าเจ้าก็หดน้ำอยู่แต่ว่ามันแห้งแล้ว หดแต่เช้า เป็นขยายออกกว้างพอสมควรพี่น้องเอ้ย บริเวณบ้านดอนม่วงต่อใส่บ้านนาบวบ น่าจะเฮ็ดฮอดบ้านนาบวบแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดมาฮอดบ้านนาบวบแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดหัวบ้านนาบวบ บริเวณทางเข้าบ้านหนองแวง นี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศเนาะพาพี่น้องมาอัปเดตเมืองถนนหนทาง ที่เพิ่นปรับปรุงใหม่ หากเฮ็ดมาฮอดบ้านนาบวบพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาฮอดนี้บ่าวสอนก็สิขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ เป็นจังไรก็สามารถคอมเมนต์ตำหนิติชมกันได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งเนาะโชคมาเงินคำร่ำรวย สบายดี